สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ สุขสันต์วันคริสต์มาส Merry Christmas นะครับ นิ่งเลยฮะ นี่เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่านะ อาจจะเป็นที่สำเนียงหรือเปล่านะเนี่ย Merry Christmas พูดอะไรหน่อยสิครับ นี่จะไม่พูดอะไรจริงๆเหรอครับ เฮ้ย ช่างเถอะ แต่ก็ <laughs> สมเป็นคุณดีนะ ว่าไปแล้ว รู้ตัวอีกทีก็เกือบจะปีหนึ่งแล้วหรือเปล่านะครับ ที่พวกเรารู้จักกันน่ะ เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะ ยิ่งเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันแบบนี้ มันก็รู้สึกว่าผ่านมาแค่แป๊บเดียวเอง ว่าไหมครับ รู้สึกเหมือน พวกเราเพิ่งเจอกันเลยว่าไหมล่ะ <laughs> ผมยังจำได้อยู่เลยนะ ตอนที่เราไปกินปิ้งย่างด้วยกันครั้งแรก หรือตอนที่ไปจัดดอกไม้ด้วยกัน แล้วก็ไอเหตุการณ์บนดาดฟ้าในตอนนั้น เฮ้ย อันนี้ไม่อยากนึกถึงเท่าไหร่เลยฮะ อ๋อจะว่าไปแล้ว ยังเก็บสร้อยที่ผมให้ไปไว้อยู่ไหมครับ นี่ ปกติผมไม่ได้ให้ของขวัญใครง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องตัวเองให้ใครฟังด้วย แต่ยังไง <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการนะครับ ปีหน้า ผมคงจะไม่ยุ่งเหมือนกับปีนี้นะ จะได้ใช้เวลากับคุณให้มากขึ้นด้วย อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง ปีหน้าผมสั่งตัดชุดใหม่มาด้วยนะครับ เอ๊ะ คัดอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนจริงๆเหรอ ก็เรื่องชุดนะครับ เอ๊ะ อันนี้พูดไม่ได้เหรอครับ นึกว่าพูดออกไปได้ซะอีกอะ <sighs> ติดตามเรื่องราวของผมต่อได้ที่ Grey Murasaki Vitale Channel หรือรออัปเดตข่าวสารผ่านทางช่องทาง Room Number VTH ได้เลยนะครับ รีบตามมานะครับ ผมรออยู่นะ คุณนักอ่านของผม